ครับสลียินดีครับพี่น้องครับ ปีนี้อำเภอเชียงคำก็จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับก็คืองานสืบสานตำนานไตลือล้านนาตะวันออกเป็นการจัดงานครั้งที่สิบหกนะครับทุกปีครับในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีเนี่ยซึ่งเป็นเดือนที่เป็นของไทลือมีประเพณีที่สำคัญก็คือการตั้งธรรมโลงครับปีนี้ไทลือจัดยิ่งใหญ่ครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดล้านนาตะวันออกครับก็ซึ่งก็มีจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับแต่ว่าไทลือเนี่ยไม่ได้มีแค่สี่จังหวัดครับไทลือประเทศไทยหนักที่สุดก็มีอยู่เจ็ดจังหวัดนะครับก็มีเพิ่มจังหวัด แพร่น่านเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับทั้งหมดนี่ก็เป็นไทลือทั้งหมด ในงานไทลือปีนี้จัดวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบ ตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มกูวันก็มีกาดโมโคลือนะครับเป็นงานขายของกินหรือขายเสื้อผ้าของใจของพี่น้องไทยลือเป็นสินค้าพื้นเมืองทั้งหมดนะครับแล้ววันที่ยี่สิบนี่เป็นการแห่ขบวนวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ครับมียี่สิบเจ็ดขบวนจากพี่น้องไทยลือในชุนจังหวัดพะเยาและก็พี่น้องจังหวัดต่างๆแล้วก็เมื่อคืนครับจะมีการแสดงจากไทยลือสิบสองปันนาทั้งหมดเก้าชุดครับเป็นชุดแสดงที่ยิ่งใหญ่มีนักแสดงทั้งหมดประมาณยี่สิบเอ็ดท่านนะครับจากสิบสองปันนาซึ่งก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่สำคัญบ่ได้ลืมนะครับสิบแปดถึงยี่สิบมีนาคมงานไทยลือเจียงคำครับ